พื้นที่นี้เขาสาดฉ่ำยันตีหนึ่งมา2วันติดแล้ว
อุ๊ยที่ไหนอะ
ฮะ
คือเล่นสงกรานต์ดึกๆดื่นๆ
ที่ไหนอะ
ชาวบ้านก็เลยบอกตำรวจ
อืม
บอกว่าช่วยมาตรวจหน่อยช่วยมาเคลียร์พวกนี้หน่อยคือเปิดพื้นที่การจราจรให้ชาวบ้านหน่อยตำรวจมาถึง
เออ
ฮะ
กำนันออกตัวรับเลย
โอ๊ย
กูเป็นกำนันพวกมึงมาทำไมคุณผู้ชมไปดูคลิปเหตุการณ์นะฮะ
โอ้โฮเอาแล้วสิเอาแล้วสิ
มึงกินบอกกินจบมึงกินป่ะ
ผมดื่มมา
เออถูกป่ะมึงไปเที่ยวสงกรานต์ไม่กินได้ไงกูไปกำนันอ่ะจบถูกป่ะมึงไม่กินได้ไงกูก็กินกูนั่งอยู่ได้กูก็กินแล้วกูเอง เดี๋ยวจะอธิบายให้อำเภอฟังด้วย แล้วเวลาเมื่อวานน่ะใครมามั่ง ใครไปอยู่กูมั่งถามนี้กูเดินนี่ ใครมั่งเคยมาช่วยผมไหม ไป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 เฮ้ยอย่ามาไล่นะเมื่อวานน่ะอย่ามาเตะกับผมแป๊บนึงเอาได้แกข้าเจอกันเออ ชาวบ้านอยากดูเปล่า เป่าเลยเป่าเลยเป่า
โอ้โหถึงขนาดท้าเลยนะไฟกับกูเปล่า
เออ นี่กำนันท้าเหรอ
ไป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 
โอ้
แล้วก็ไล่ตำรวจไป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 ตำรวจบอกอย่ามาไล่พวกผมกูเป็นกำนัน
เออ เออ
ผู้ชมมันเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวค่อยๆเล่าให้ฟังนิดหนึ่งนะฮะคือชาวบ้านเนี่ยเขาแจ้งมาบอกพื้นที่ตรงนี้โอ้ยคนมันเล่นน้ำ
ครับ
ใช
ยันตีหนึ่ง่มา2วันติดแล้วนะฮะดังนั้นเนี่ยตำรวจช่วยมาหน่อยไม่ได้ช่วยมาจับอะไรเลยนะแค่มาห้ามหน่อยแค่มาบอกว่าพอแล้วนะถึงเวลาที่เราต้องเลิกเล่นน้ำกันแล้วเพราะมันเสียงดังหนวกหูแล้วก็ขวางการจราจร
ครับ มาเตือนมาปรามน่ะ
จะมาเตือนมาปรามเท่านั้นเองแต่ปรากฏพอมาถึงจุดนี้นะฮะ
อา
กำนันเนี่ยเดินเข้ามาออกตัวป้องเลยแล้วก็บอกว่าห้ามตรวจแอลกอฮอล์อย่ามาทำเก่งตรงนี้อยากจะไฟไหม
เฮ้ย
ตำรวจบอกว่า
โอ้
พวกผมไม่ได้มาตรวจแอลกอฮอล์
ครับ
คือแค่มาระงับไม่ให้เล่นน้ำเกินเวลาเท่านั้นเอง
เออ
นะและทีนี้คุณผู้ชมเหตุการณ์มันก็เป็นไปตามคลิปแหละแยกย้ายกันยังไงถามก่อน
อา
คุณผู้ชมรู้ไหมแยกย้ายกันยังไงเมื่อกี้กำนันเกือบปรีเข้าไปถึงตัวตำรวจใช่ไหมแ
ยังไงฮะ
เออ
ต่ทีนี้มีคนที่รู้จักทั้งกำนันทั้งตำรวจเนี่ยออกไปยกมือไหว้ขอโทษตำรวจฮะขอโทษขอโทษขอโทษเอากำนันออกไปก่อน
ครับ อ๋อ
ก็ห้ามปรามกันไป
แยกตัวไปก่อน
ครับ
ให้กำนันเนี่ยไม่เข้าถึงตัวตำรวจจากนั้นแยกย้ายกันไปฮะคุณผู้ชมเหตุการณ์เกิดขึ้นถนนศรีกุกบางบานหมู่ 6 ตำบลพระขาวอำเภอบางบานพระนครศรีอยุธยาวันที่ 15 เมษายนทีนี้ตำรวจสภ.พระขาวให้ข้อมูลบอกว่าถนนจุดเกิดเหตุเนี่ยจริงๆก็ให้เลิกเวลาเที่ยงคืนนะ
ครับ
แต่นี่เล่นเกินไปถึงตีหนึ่งก็แค่จะไปขอคืนพื้นที่ไม่ได้ไปตรวจเลยแอลกอฮอล์ที่กำนันบอกอ่ะ
อืม
อ๋อ
กำนันบอกกูก็ดื่มใครก็ดื่มทั้งนั้นแหละมึงจะมาตรวจทำไมตำรวจบอกพวกผมไม่ได้มาตรวจ
เออ
ไม่ถ้าคุณยืนเล่นน้ำอยู่คุณไม่ได้ขับรถอยู่ขี่รถอยู่เขาไม่ตรวจคุณหรอก
แอลกอฮอล์
เออแต่นี้ที่ตรวจเพราะชาวบ้านร้องเรียน
ร้องเรียน
เออเขาให้แบบปรามเรื่องว่าเลิกเถอะเสียง
ใช่
ครับ
ดังอะไรอย่างงี้ถึงเวลาแล้วอะไรอย่างงี้
แต่กำนันเนี่ยออกมาป้องแบบนี้สุดท้ายตำรวจนำคลิปหลักฐานไปให้นายอำเภอ
เออ
อ้าว
ท่านนายอำเภอสอบกันเองแล้วกันนะฝ่ายปกครองสอบกันเองนะฮะ
ครับ
ฮะ